ฮือฮาเลขพิธีทำบุญตาไข่ ตรงเลขครบรอบอายุครูบาหนุ่ยชัดๆ งวดวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองห้าหกสี่ แนวทางนี้คลิปนี้ถือเป็นชุดเลขสุดสวย ที่ได้ในระหว่างพิธีทำบุญครบรอบหนึ่งปี ตาไข่วัดสมนัสตุ้มท่า ซึ่งถือว่าบังเอิญสุดๆ ตรงเลขครบรอบอายุท่านเจ้าอาวาสชัดๆจัดไปจ้า ก็จากข่าวคราวล่าสุดสดๆร้อนๆที่เพิ่งมีการเปิดเผยเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับพิธีทำบุญครบรอบหนึ่งปี ที่ทางวัดสมนัสตุ้มท่า ตำบลท่าจำปี อำเภอเมืองพะเยา ได้อัญเชิญตาไข่มาอยู่ที่วัด และที่เด็ดไปกว่านั้นในวันเดียวกันนี้ ก็ถือเป็นวันทำบุญครบรอบอายุ สามสิบสอง ปี สิบสอง พรรษาของครูบาหนุ่ย ท่านเจ้าอาวาสวัดสมนัสตุ้มท่าด้วยแน่นอนค่ะพิธีดีๆแบบนี้ ลูกศิษย์ลูกหาพร้อมแฟนคลับของตาไข่วัดสมนัสตุ้มท่า เขาก็ไม่ขอพลาดอยู่แล้ว ที่จะหลั่งไหลกันมาเป็นจำนวนมาก เพื่อร่วมพิธีทำบุญในช่วงเช้าของวันนี้ ทั้งนี้เพราะพิธีทำบุญดีๆแบบนี้ถือเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตยิ่งนัก และที่สำคัญมักมีบ่อยครั้งบ่อยหนมาก ที่มักจะให้โชคให้ลาภเป็นของแถม และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะในพิธีนอกจากท่านเจ้าอาวาสจะมอบถุงยังชีพให้กับชาวบ้าน พร้อมมอบของเด็กเล่นที่มีคนนำมาถวายตาไข่ เพื่อให้ศูนย์เด็กเล็กนำไปใช้ประโยชน์แล้ว ยังใจดีจุดประทัดเฉลิมฉลองให้กับตาไข่จำนวน หนึ่งหมื่น นัด ซึ่งก็ได้เลขปลายประทัดสุดสวยทั้ง หกเก้า และ สองสามแปด อีกครั้งนะคะ หกเก้า สองสามแปด เอาละสิเพื่อนๆ นี่ถือเป็นเลขอีกชุดที่ช่างบังเอิญสุดๆ ที่ไปตรงกับเลขครบรอบอายุ สามสิบสอง ปีของท่านเจ้าอาวาส สาธุค่ะเพื่อนๆทุกคน หรือนี่จะเป็นนิมิตหมายที่ดี ที่เลขทั้งสองชุดจะบังเอิญตรงกันสุดๆ แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ป้าป๊าเห็นว่าเลขพิธีบุญดีๆแบบนี้ มักเคยทำให้พวกเราสมหวังกันบ่อยครั้ง ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกับชุดเลขที่ชอบที่ซื้อกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ